มหัศจรรย์แห่งรัก สร้างสรรค์พลังอันยิ่งใหญ่ ต่างคนอยู่ไกลแสนไกล กลับมาอยู่เคียงชิดใกล้ ก่อฝันในใจด้วยรักและความผูกพัน เมื่อเธอสบตากับฉัน ต่างพบว่าใจเราไว้วัน เป็นนาทีที่สำคัญ จดจำต่อไปแสนนาน ตราบวันผ่านพันภาพยังไม่จางไม่เลือนลางจากหัวใจ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นวันแม่นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ สิบสอง สิงหาคมแต่วันที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าอาคารเวชศาสตร์ฟื้นฟูอยู่กับหมอมุกสวัสดีครับ
ค่ะ
คุณแม่ของหมอมุกนะครับสวัสดีครับคุณแม่ฮะและคุณหมอที่ดูแลนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ สิบเอ็ด สิงหาก็ครบสองเดือนพอดี
ค่ะ
ที่เกิดเรื่องกับหมอมุก
ค่ะ
นะฮะ พูดกันตรงๆ
ค่ะ
เราไม่พยายามจะไปพูดถึงเหตุการณ์นั้นกับหมอมุก
ค่ะ
ใช่ไหมฮะคุณแม่ฮะ
ค่ะค่ะ
วันนี้ถ้า คนที่ติดตามเป็นกำลังใจให้หมอมุกมาตลอดถามคุณแม่ว่าวันนี้อาการของหมอเป็นไงบ้าง
ค่ะ เออเขาช่วยตัวเองได้พอสมควรนะคะ
อืม
แล้วก็ ฟังอะไรเนี่ยรู้เรื่องนะคะ อ่านหนังสือเนี่ยออก
อืม
เพราะว่าอาจารย์ที่สอนพูดเนี่ยเขาก็มีคำสิบคำมีรูปสิบรูป
ครับ
แล้วให้หมอมุกจับคู่เขาทำได้แสดงว่าเขาเขาอ่านออก
อืม ครับ
แต่ว่าปัญหาก็คือว่าการพูด
อืม
ต้องมีการเริ่ม
ครับ
อย่างชื่อเขาเนี่ยต้องบอกพันตรี หญิงหทัยแล้วถึงจะต่อได้เป็นพรแล้วก็อิ่มวิทยาเขาถึงจะต่อได้ปัญหาของการพูดเนี่ย
อืม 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 รับรู้แล้ว
รับรู้แล้วค่ะ
นะฮะเข้าใจ
เข้าใจค่ะ
คือสื่อสารแล้วเขาเข้าใจ
เข้าใจค่ะ
นะฮะ เหลือแต่เฉพาะการออกเสียง
ค่ะ
เริ่มเริ่มไม่ค่อยได้
ค่ะ ค่ะค่ะปัญหาเรื่องการเริ่มพูด
นะฮะ อ่าสวัสดีครั้งครับหมอมุกครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสบายดีไหมครับ
อ่ะ <laughs>
หมอมุกลองพูดตาม หมอมุกสบายดี
สบายดีค่ะ
นะสบายดี
ค่ะ
หมอมุกรู้ไหมว่าคนทางบ้านตั้งเยอะแยะ เป็นกำลังใจให้หมอมุก
ค่ะ
รู้ไหมครับ
อือฮึ
อืม หมอมุกลองขอบคุณ ขอบคุณคนทางบ้าน ไหนลองพูดขอบคุณ
ก็
ขอบ
ขอบคุณนะคะ
อันนี้อาการเป็นอย่างนี้ที่ว่าเนี่ยนะฮะคุณแม่ฮะ สองเดือนที่ผ่านมา
ค่ะ
นับจนถึงตอนนี้เกินคาดไหม
เกินเกินคาดมากเลยเป็นเป็นปาฏิหาริย์จริงๆ
อืม
ซึ่งแม่ก็ไม่ได้คิดว่าว่าลูกจะจะเร็วถึงขนาดนี้
ครับตั้งแต่วันแรกๆแล้วมันเกิดพัฒนา
ค่ะ
จุดเปลี่ยนมันเป็นยังไงเล่าย้อนอีกทีหนึ่ง
วันแรกเขาเขาเออศีรษะเนี่ยคือแกตกลงมาในลักษณะที่เอาหัวทิ่มแล้วทางด้านซ้ายเนี่ยลงนะคะ
อืม
แล้วก็คอยจนตัวเขียวเลยกว่าปอเต็กตึงจะมารับใช้เวลาประมาณ
ครับ
สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที
อืม
นะคะตอนมาโรงพยาบาลนี่ตัวเขียวหมดแล้วใจเนี่ย เห็นสภาพลูกแล้วนะคะ
อืม
แล้วอาทิตย์แรกนี่ก็ไม่ก้าวหน้าอะไรเลยเด็กก็ยังนอนโคม่าอยู่นั่นนะคะแล้วก็คดีก็ไม่ได้คืบหน้าเพราะเราตรวจรถอะไรไม่ได้เลยเขาไม่ยอมให้ตรวจนะคะ
ครับ อืม
จนกระทั่งเพื่อนเพื่อนที่จิตรลดากับเพื่อนที่เป็น young staff ที่นี่
ครับ
นะคะแล้วก็เพื่อนสมัยเขา train เวชเอ่อเวชศาสตร์ครอบครัวนะคะก็ร่วมกัน tag team ออกข่าวถึงได้มีการตรวจรถได้
ครับ อืม
นะคะแล้วหมอมุกเนี่ยเข้าห้องผ่าตัดถึงสองครั้งนะคะ
ครับ
แล้วก็กำลัง consider ที่จะเปิดครั้งที่สามเผอิญเอ่อก็ detect ได้ว่าเอ่อเกลือแร่เนี่ยผิดปกติก็เลยแก้เกลือแร่ก็เลยไม่ต้องเปิดครั้งที่สามแล้วหลังจากที่ที่สื่อมาทำข่าวเนี่ยนะคะอาการเขาก็ดีขึ้นโดยลำดับเลยคือเขากำกำมือได้มือทางเนี้ยนะคะเขาเขากำได้กำได้ขึ้นเรื่อยๆ
อืม ครับ อืม อืม ฮะ
นะคะตอนแรกแม่ก็กลัวเหมือนกันเขามองข้างเดียวมองทางด้านนี้ข้างเดียวข้างนี้ไม่มองเลย
อืม
นะคะแม่ก็ต้องไปนั่ง
พยายามมานั่งข้างนี้
ค่ะมานั่งข้างนี้
เพื่อดึงให้เขามอง
ค่ะให้ดึงให้เขามองค่ะ
แต่แรกๆเขาคงจะหันตาม หรือยังไงฮะ
เขาเขาก็ไม่ค่อยมองเขาก็หันไม่ได้ค่ะ
อืม
ตอนแรกก็ได้แค่กำแล้วก็คลายกำแล้วก็คลายนะคะ
อืม
จนกระทั่งสองสัปดาห์ถึงได้ออกจาก ไอ ซี ยู
อืม
แล้วอาจารย์วิภูเนี่ยก็มาดูเขาตั้งแต่พอทราบเรื่องอาจารย์ก็มาดูเอ็กซเรย์แล้วอาจารย์ก็มาแนะนำเออว่าอาจารย์เนี่ยอยู่เวชศาสตร์ฟื้นฟูจะมาช่วยฝังเข็ม
ครับ ฮะ อืม
ดิฉันก็ดีใจมากเลยแม่ดีใจมากเลยที่อาจารย์จะมาช่วย
อืม ครับ
อาจารย์ฝังเข็มตั้งแต่เขาอยู่ ไอ ซี ยู
อืม
นะคะพอออก ไอ ซี ยู นี่ก็เป็นท่อนเลยตัวก็เป็นท่อนเลยคือว่าเช็ดตัวทีก็ต้องเป็นชั่วโมง
แข็งเลย
ค่ะแข็งเลยค่ะ
คือแรกๆคือนอน
ค่ะ
แข็งเลย
ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็ได้เออเออกายเวชศาสตร์ฟื้นฟูเนี่ยค่ะส่งคนไปนะคะไปสอนเดินนะคะ
อืม
แล้วก็สอนพูดตั้งแต่เขายังไม่อ้าปาก
อืม
เป่าเทียนเป่าลมอะไรไม่ได้เลยค่ะ
ฮะ
ก็เราก็ดูแลกันมาตลอด
กี่วันฮะที่เขาไม่รู้สึกตัว
ไม่รู้สึกสึกตัวจริงๆนี่เจ็ดวันเจ็ดวัน
แรกๆแม่คงแทบจะหวังลำบากมั้งฮะ
ก็หวังระวังลำบากนะคะห้าสิบห้าสิบอ่ะ
อืม อืม
แม่ก็เตรียมใจได้แต่คิดถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะปกติแม่เจ็ดสิบแล้ว
ครับ ฮะ
เย็นๆแม่กลับจากทำงานคือแม่ยังมีงานทำเจ็ดสิบแล้วโดยอาชีพเป็นแพทย์แม่ยังทำงานกลับบ้านก็นั่งอ่านหนังสือธรรมะของแม่ประจำอยู่แล้วเป็นกิจวัตร
ฮะ
ก็เลยก็เลยก็ถึงเวลาที่ลูกเกิดขึ้นก็เลยมีมีสติพอสมควรคือไม่มีการร้องไห้เข้าใจแล้วก็สงสารลูกว่าเราไม่ควรให้เขาเกิดมาเกิดมาเก้า
อืม ครับ
เก้าเดือนพ่อก็ตาย พอสาม สามสิบสี่เข้าสามสิบห้าก็ถูกคนฆ่าเกือบตาย นะคะเพราะฉะนั้นการเกิดจะเป็นทุกข์จริงๆ
เก้าเดือนเกิดมาคุณพ่อก็เสีย
ค่ะ
ไปสนามรบ
ค่ะ
สามสิบสี่ สามสิบห้าก็มาเกิดเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
อืม
เราก็รู้สึกเราไม่น่าให้ลูกเราเกิด
ทำไมคิดอย่างนั้นตอนนั้น
ก็ตอนเราเกิดเนี่ยคือพ่อแม่อยากมีลูกเราก็นึกว่าเออเราเขาจะเป็นลูกในพลเราได้ให้เขาเกิดไปเจอเพราะตอนเขาเกิดเนี่ยแม่อายุสามสิบห้าแล้วชื่นใจ
ในยุคนั้นสมัยนั้นก็ถือว่าอายุพอสมควรถึงมีลูก
พอสมควร อ่าเพราะสมัยนั้น
มีลูกช้า
ฮะ
อืม
สมัยนั้นมันตรวจ ดี เอ็น เอ ไม่ได้
ครับ
เวลาเขาอยู่ในท้องเนี่ยเราก็ได้แต่ภาวนาไม่ว่าใครเลยให้ลูกเราครบสามสิบสอง
อืม
แล้วเราก็ไม่ได้หวังว่าลูกเราเนี่ยจะเป็นหมอเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าให้ครบสามสิบสองมีการมีงานทำช่วยตัวเองได้เป็นเพื่อนกันกับแม่เราก็พอใจ
อืม ฮะ
จนกระทั่งวันนี้เข้ามาเป็น พันตรีหญิงแพทย์หญิงเนี่ยแม่ก็รู้สึกว่าเขาก็ดีเกินกว่าที่แม่หวัง
ผมถาม ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อสามสิบกว่าปีก่อน
ค่ะ
สูญเสียสามี
ค่ะ
ทิ้งลูกไว้คนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เลี้ยงลูกคนนี้มาสามสิบกว่าปี
ค่ะ
จนลูกเติบโต
ค่ะ
มีการที่การงานที่ดีมากๆที่สำคัญคือเป็นคนดี
ค่ะ ค่ะ
ไปทำงานที่ภาคใต้ในพื้นที่เสี่ยง
ค่ะ ค่ะ
เหนื่อยไหม
เออเป็นความภูมิใจนะคะแม่แม่คิดว่าที่เขามามาเป็นทหารเนี่ยเพราะว่าตอนจบมาเขาอยากมาเป็นทหารเขาก็ไม่รู้จักพ่อเลยนะ
อืม คือพ่อเป็นทหารแม่เป็นหมอ
ค่ะก็อยู่กับแม่เขาว่าปิดเทอมก็ไป
อืม เก้าเดือนพ่อเสียเพราะฉะนั้นไม่ไม่มีความทรงจำกับพ่อเลย
ไม่มีความทรงจำแล้วเด็กๆเขาก็ไม่รู้ว่าพ่อเขาตายเพราะคือเราเราบอกตลอดเวลาว่าพ่อเขาตายแต่ว่าเวลาเจอได้ยินเสียงเครื่องบินเขาจะวิ่งออกไปนอกบ้านแล้วก็ตะโกนเรียกพ่อจนกระทั่งเขาอยู่เขาอายุหกขวบเข้าราชวินิตปหนึ่ง
อืม อืม
เขาก็กลับบ้านเขาร้องไห้เขาบอกว่าเขาเห็นทหารเนี่ยมารับลูก นะคะแต่เขาเนี่ยไม่มีพ่อ เขาบอกว่าเขารู้แล้วว่าพ่อเขาตาย
แล้วตอนนั้นแม่บอกเขาว่า
แม่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแม่ก็บอกว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันก็พร่องทั้งนั้นน่ะแม่มีพ่อมีแม่แต่แม่ก็ไม่ค่อยมีจะกิน มุกมีจะกินแต่ก็ไม่มีพ่อ
อืม
คนเรามันก็ขาดกันทั้งนั้นน่ะเพราะถ้าเผื่อมันดีอะไรพร้อมมันก็ไม่เกิดแล้วล่ะลูก
อืม แต่คุณแม่โชคดีที่มุกเขาตั้งใจดี
เขาตั้งใจใจกัน
เป็นหมอเหมือนแม่ด้วยเป็นทหารเหมือนพ่อด้วย
ค่ะ ค่ะ
เหมือนเหมือนตั้งใจจะตอบแทนไหม
ตั้งใจตอบแทนแผ่นดินค่ะเพราะว่าเด็กเขาเป็นเด็กในพระบรมราชินูปถัมภ์เขาก็รู้
แล้วทำไมเขาถึงถึงได้เป็นทั้งหมอได้เป็นทั้งทหารด้วย
คือเขาเป็นทหารนี่คงอยากจะเดินตามพ่อเขาไม่รู้จักพ่อเลยไม่มีภาพของพ่อ
ฮะ
ภาพของเขาก็คือแม่เป็นหมอปิดเทอมก็ไปศิริราชไปเล่นกับแพทย์ประจำบ้านโดยเฉพาะแพทย์ประจำบ้านโรคผิวหนัง
อืม ครับ
ก็เล่นกัน
อืม
เวลาถูก ถูกเข็มแทงอะไรก็บอกเขาต้องฉีดยาบาดทะยัก
อืม
นะคะเขาก็มีแต่ภาพของแม่เข้าใจว่าส่วนหนึ่งที่เขามาเป็นทหารนี่เขาคืออยากรู้จักพ่อพอเข้ามาในวงการทหารก็มีคนถามว่าเป็นอะไรกับประสิทธิ์อิงวิทยา
อืม
ก็คนก็จะเล่าให้เขาฟังว่าเนี่ยนะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยพ่อเป็นคนอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วพ่อเขาเสียชีวิตชายแดนเขาก็คงอยากจะไปชายแดนเพื่อที่ตามรอยพ่อของเขาอะค่ะ
ทำไมเขาถึงเลือกไปใต้เขาไม่กลัว
คงจะ เขาเขาเขาก็ไม่กลัวเขาก็บอกแม่ว่าเออแม่เตรียมใจนะมุกไปใต้เนี่ยแม่ก็ไปหาหลวงปู่ท่อนหลวงปู่ท่อนเนี่ยถ้าเผื่อท่านมากรุงเทพเนี่ยท่านจะพักอยู่ที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธแม่ก็ไปไปกราบท่านประจำนะคะช่วงที่เขาไปใต้นะคะแล้วก็ก็ขอให้ลูกปลอดภัยนะคะเขาก็ปลอดภัยช่วงไปใต้ก็ไม่มีอะไร
อืม แม่ตอนนั้นเป็นห่วงเขาไหม
เป็นห่วงค่ะแต่ก็
ห้ามเขาไหม
ก็ไม่ได้ห้ามอะค่ะเพราะว่าลูกเราทำในสิ่งที่ดีนะคะตอบแทนบุญคุณแผ่นดินตอบแทนพระมหากษัตริย์
อืม
นะคะลูกแล้วเขาเข้มแข็งมากเลยไปส่งเขาทีแรกที่เขานั่งนั่งเครื่องบินที่ดอนเมืองเนี่ยนะคะไปส่งเขาท่าทางเขาเข้มแข็งตั้งใจจริงที่จะไปช่วยคน แล้วก็
อยากไป
เขาอยากไปค่ะ
อืม
แล้วที่ทราบข่าวจากพลเอกเพิ่มศักดิ์นะคะก็บอกว่าคนไข้ที่นั่นก็รักเขา
อืม
เขาไปช่วยรักษาไปช่วยฝังเข็มคนไข้เรียกร้อง
ใช่ ใช่
นะคะแล้วก็รวมทั้งเอ่อพลเอกอะไรที่หลายๆจังหวัดทางภาคใต้ก็มาเยี่ยมเขาก็บอกว่าคือเขาไม่ได้ช่วยเฉพาะจังหวัดยะลานะ
อืม ฮะ
ปัตตานีอย่างอื่นเขาก็ช่วยด้วย
ครับ
ก็ก็บอกทางนั้นก็ยังเรียกร้องเขาอยู่ เราก็มีโครงการว่าตุลาเนี่ยนะคะตตุลาที่จะถึงเนี่ยก็จะขอเข้าไปรอบสองคือเข้าไปครบปี
อืม คือถ้าไม่เกิดเรื่องขึ้นเนี่ย
ตุลาเขาจะไป
จะไปอีกรอบหนึ่ง
จะไปอีกรอบหนึ่ง
ถ้าผมเป็นแม่ผมอาจจะเสียใจว่า
ค่ะ
ไปในที่เสี่ยงภัยไม่เป็นอะไร
ค่ะ ค่ะค่ะ
อยู่ในกรุงเทพแท้ๆ
ค่ะ เนี่ยจะหน้ากรุงเทพเขตพญาไทแล้วหน้าบ้านเราเนี่ยแล้วแม่ก็คุ้มครองลูกไม่ได้
อืม ทำไมคิดถึงว่าทำไมเราคุ้มครองลูกไม่ได้
ก็เหตุเคยเกิดอย่างนี้จนกระทั่งบัดนี้ก็มันก็ยังอึมครึมอยู่นะ ซึ่งประชาชนก็คงจะเข้าใจดี
อืม คุณแม่คงไม่อยากพูดรายละเอียด
ค่ะ
แต่ยังติดใจ
ค่ะ
อึมครึม
ค่ะ
อืม อ่ะคุณหมอฮะ ผมถามคุณหมอตรงๆหมอมุกรับรู้ดี เข้าใจทุกอย่างไหมฮะ
พอพอใช้ได้ฮะพอใช้ได้ฮะ
อย่างที่เราคุยกันหมอมุกรับรู้สักกี่เปอร์เซ็นต์
น่าจะเกินแปดสิบฮะ
เกินแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมเห็นตอนที่แม่เล่าตอนที่เขาเด็กๆน้ำตาเขาซึมๆนะตะกี้ เขารับรู้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พูดได้ไหมฮะว่าจากนี้ไปเขาจะหายเป็น คือช่วยเหลือตัวเองได้เลยเนี่ยสักใช้เวลาเท่าไหร่ฮะ
มั่นใจว่าเขาช่วยเหลือตัวเองได้นะครับเรื่องช่วยเรื่องอยู่บ้านคนเดียวได้ช่วยเหลือตัวเองได้คิดว่าคิดว่าน่าจะถึงจุดนั้น
อืม
แล้วก็เรื่องของการพูดเนี่ยถ้าเป็นลักษณะเนี้ยคือเราต้องเริ่มนิดนึงแล้วเขาต่อได้เนี่ยพวกเนี้ยถือว่าพยากรณ์โรคดี
อืม
เชื่อว่าต่อไปน่าจะพูดได้
พูดได้
ครับพูดได้แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้แต่ว่าเรื่องของการกลับมาทำงานต้อง ต้องรอดูหน่อย
ฮะ
ครับ
วันแรกๆที่มีข่าวนะฮะ ผมเองยังไม่คิดเลยว่าหมอมุกจะฟื้นขึ้นมา
ค่ะ
ผมพูดกับคุณแม่พูดกับหมอตรงๆนะฮะ วันนั้นยังบอกมหัศจรรย์จริงๆ ปาฏิหาริย์จริงๆมันเกิดขึ้นได้ยังไงโอกาสยากไหมฮะที่จะฟื้นขึ้นมาเอง
ค่ะ
ถามว่าฟื้นมาแปลกใจไหมไม่ค่อยแปลกใจ
อืม
ฮะแต่ว่าแต่ว่าตอนนั้นคิดว่าเกรงว่าฟื้นมาแล้วจะมีความพิการบางอย่าง
อืม
กลัวว่าจะกลับมาไม่เต็มร้อย
ครับ
ครับ
แต่ถึงวันนี้
ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างเกินความคาดหมาย
อืม
นะเขาเขาเมื่อกี้เขาร้องเพลงเนี่ยผมก็ยัง ทึ่งนะครับคือรู้สึกว่าเร็วมากตั้งแต่ที่เคยดูเคสมาที่บาดเจ็บระดับนี้เนี่ยเขาถือคุณมุกถือว่าเร็วมากคุณหมอมุกฮะ
อ่า อะไรเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดฮะ
ที่ผมคิดนะ เอออันอันอันแรกคือเรื่องของคุณหมอที่ดูแลตั้งแต่แรกนะฮะแล้วก็ที่ผมคิดว่าสำคัญมากๆคือคุณแม่ คือผมผมเชื่อใน ในพลังจิตพลังใจของคนนะที่เวลาส่งให้ต่อกัน มันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะแต่มันมีมันมีพลังบางอย่างที่มันมันมีผลต่อคนไข้จริงๆ
อืม
นะแล้วก็อาจจะ คนที่ที่ดูข่าวหรืออะไรเนี่ยให้กำลังใจผมว่าส่วนเนี้ยมันมีมันมีส่วน
ครับ
ด้วยครับ
อืม พลังใจ
ใช่
อย่างน้อยคุณแม่คุณแม่ไปไหนเลยนะฮะมาทุกวัน
นอนอยู่กับเขาค่ะ
นอนอยู่กับเขาด้วยนะฮะทุกวันนี้ เลี้ยงยากไหม
ไม่ไม่ยากค่ะเด็กแข็งแรงน่ารัก
ไม่ยากนะฮะ ดื้อบ้างไหมตอนหลังๆนี่
พูดรู้เรื่องเป็นเด็กที่พูดรู้เรื่อง
พูดรู้เรื่อง น่ารักนะฮะ วันนั้นคุณแม่ตัดสินใจที่จะ เปิด
อ่าอ่า
ด้านนี้
อ่า
คือผมนั่งอยู่ตรงนี้ผมก็พอมองเห็น
อ่า
คุณหมอฮะสมองมันออกไปสักกี่เปอร์เซ็นต์
ไม่ออกนะฮะแต่ว่ามันบวม มันบวมแล้วก็ช้ำๆ
อืม
แต่เขาไม่ได้เขาไม่ควักสมองอะไรออกนะฮะ
ยังอยู่ครบ
อยู่ครบฮะแต่ว่ามันยุบเพราะว่าเพราะว่าไอ้เยื่อหุ้มสมองไอ้ส่วนนั้นมันค่อนข้างหนาพอเอากระโหลกออกมันก็เลยดูบุ๋มไปเยอะฮะ
อ๋อ
ครับ
เพราะฉะนั้นด้านหนึ่งเนี่ยอยู่ครบ
สมองอยู่ครบฮะ
ไม่มีกะโหลกเท่านั้นเอง
ไม่มีกระโหลกมันก็จะยุบอย่างเงี้ยฮะ
ที่ได้ มันก็จะยุบอย่างนี้แต่เราฟื้นได้
ครับ ฟื้นฮะ
ค่อยๆ
ครับ
ค่อยๆคือทีแรกก็เกรงเรื่องสมองตาย
จริงๆก็มีตายนิดหน่อย
อืม
มีตายนิดหน่อย
อ่า
ครับ แต่ว่าอาจจะเราก็ลุ้นว่าบางทีสมองบางส่วนมันไม่ได้สำคัญมาก
อืม
ถ้าส่วนที่มันเสียหายมันไม่ไม่ใช่ส่วนสำคัญมากนี่ก็ยังบางคนก็กลับมาเรียกว่าเกือบปกติอะฮะ
ครับ ครับความจริงที่เราติดตามข่าวมาตลอดที่คุณหมอคุณแม่แล้วก็หมอมุกทำให้เห็นตลอดทุกวันเนี่ยผมดูทุกวันนะฮะ เหมือนเป็นวิชาวิชาหนึ่งเลยนะฮะ กับการฟื้นฟูคนคนหนึ่งจากอาการบาดเจ็บ เริ่มยังไง ค่อยๆดีขึ้นยังไง วันนี้เลือกสี ใช่ไหมฮะบอกสีเหลืองหรือ yellow blue ฟ้าแล้วเขาหยิบแล้วเขาโยน จากแขนขวาพัฒนาการต่อไปก็จะไปทีละขั้น เราเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้เขาจะช่วยตัวเองได้ในที่สุดแต่ยังหวังว่ากลับมาทำงานได้ไหมฮะ
อยากให้กลับมาทำงาน คิดว่า ต้องเราต้องเชื่อว่าเขาจะกลับมาได้แล้วเขาจะกลับมา
ต้องเชื่อ
เราต้องมีความเชื่อว่าเขาต้องกลับมาได้
แล้วเราจะทำให้ถึงจุดนั้น
อย่างสู้เต็มที่ครับ
หมอมุก อยากกลับมาทำงานไหม ต้องให้แม่ถามอ่ะ
อยากที่ลูก
ต้องให้แม่ถามหรือตอนนี้สบายแล้วอ่ะ ต้องให้แม่ถามอยากกลับมาเป็นหมอไหม
อืม
อืม
ก็
อ่ะถ้าเห็นด้วยพูดตามผม หมอมุกอยากกลับมารักษาคนไข้
อือฮึ
พูดตามสิ
อยากเป็นหมอ
อ่ะ
เป็นหมอ
เอออยากเป็นหมอ
หมอมุกอยากเป็นหมอ
อ่าฮะ
เอาเต็มเต็มสิ
พูดตามพูดตาม
พูดตาม
พูดตาม
พูดตามครับ
อือฮะ
หมอมุกอ่ะ
หมอ
หมอมุกอยาก
อยากเป็น
หมอ
หมอ
อ่ะพูดพูดคนเดียว หมอ
หอ
หมอมุก
หมอมุก
อยาก
อยากเป็นหมอ
หมอมุกรักแม่ไหม
สงสัยแกเหนื่อยสงสัยแกจะเหนื่อย
ทุกปีวันแม่เนี่ยทำอะไร
เขาเขาก็เออมีการ์ดให้แม่มีพวงมาลัยแล้วพาแม่ไปทานอาหาร
อืมอืม ปีนี้
ปีนี้ก็อยู่กันสองคนแม่ลูก
แม่อยากอะไรที่สุดวันปีนี้
อยากให้ลูกหายวันหายคืน แล้วแม่ก็เชื่อว่าปาฏิหาริย์มีจริง เพราะว่าตอนอยู่ในท้องเราก็ไม่นึกถึงว่าเขาจะเป็นถึงพันตรีหญิงแพทย์หญิง แล้วตอนนี้แม่ก็ว่าปาฏิหาริย์เขาคงจะหายได้ที่จะช่วยตัวเองเป็นหมอได้
อืม คุณหมอมุกเป็นกำลังใจให้คนเยอะแยะเลยนะ ที่ท้อที่สิ้นหวังว่าโอ้โหเห็นฟื้นตัวถึงขนาดนี้อะไรยังไง คุณแม่อยากจะพูดอะไรไหมฮะปิดท้าย
แม่รักมุกก่อนนอนบอกเขาทุกวันบอกมุกเป็นลูกแม่นะแม่รักมุก
มุกคงอยากบอกอะไรแม่ไหม เอาละแสดงออกก็รู้นะฮะท่านผู้ชมฮะและนี่คือปรากฏการณ์อย่างหนึ่งคดีความก็ว่ากันต่อไป
ค่ะ
นะฮะ สังคมคงจะช่วยกันติดตามแล้วก็ช่วยกันตรวจสอบต่อแต่ว่าอีกด้านหนึ่งครอบครัวนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านในวันแม่อย่างนี้นะฮะขอบคุณคุณหมอด้วยที่ช่วยดูแล หมอมุกและก็คุณแม่
ก็ทีมงานทั้งหมดฮะแพทย์พยาบาลนักกายภาพนักกิจกรรมบำบัดนักอรรถบำบัด ครับทุกคนก็เต็มที่กับคุณหมอมุกครับ
ครับ ทั้งหมดนี้คือเจาะข่าวเด่นวันนี้ครับท่านผู้ชมฮะ ขอให้หายเร็วๆและถ้าฝังเข็มได้เมื่อไหร่จะลืมเรียก ผมเนี่ยเป็นคนกลัวเข็มชีวิตนี้ไม่เคยฝังเข็มเลยนะฮะฉีดยายังกลัวแต่ถ้าหมอมุกฝังเข็มได้เมื่อไหร่ผมจะมาฝังเข็มด้วย นะหายเร็วๆนะฮะ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้าม
มี
พลัง
ให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป
ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน
รักแม่
แม่ก็รัก
เออ
ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตาใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามีพลัง ให้เจ้าเป็นความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน